สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็เจอกันนะครับเช่นเคยกับแนวทาง 4 ฮานอยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ VIP แล้วก็พัฒนานะครับ แนวทางเมื่อวานนะครับ ก็ถือว่าปังๆเนาะรอบแรกนะครับ เกือบแตก 3 ตัวนะครับ ผมให้ 8 กับ 4 เนาะผลที่ออก 2 8 4 2 5 เนาะก็มาเด่นคู่กันเลยนะครับ รอบแรกท่านใดเอา 8 หรือเอา 4 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 8 4 นะครับ ส่วน 3 ตัวเนาะพี่ๆดูดิเกือบนะครับเกือบ ถ้าเกิดผมเน้น 842 นี่ได้เฮนะครับ ปกตินะครับให้ 9 กับ 1 ผลที่ออก 0 3 3 2 1 ใครรูดที่ 1 เข้าไปที่ 21 นะครับ มาสายรูดนะครับ VIP นะครับ ผมให้ 4 กับ 0 ผลที่ออก 4 9 9 กับ 90 เนาะก็ 4 4 ไม่มาเนาะไปอยู่ข้างหน้านะครับ ใครเอา 0 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 90 พัฒนาให้ 4 กับ 0 นะครับ ผลที่ออก 2 0 8 8 5 ใครรูดที่ 0 เข้าไปที่ 08 ส่วนท่านใด4 4 ไม่มีเนาะนะครับ ก็คือ 4 ไม่มา มาแค่ 0 เนาะนะครับ รอบนี้ ก็แนวทางเหมือนจะสลับนะครับเนี่ย 08 เดี๋ยวผมให้รอบนี้เนาะ แล้วก็ 09 ผมให้รอบนี้มาออกรอบนี้นะครับ ก็ท่านใดมีโชคก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนในวันที่ 4 นะครับพี่ๆเนาะในวันพฤหัสที่ 4 กันยายน 2568 ท่านใดเข้ามาติดตามนะครับ แนวทางเนาะฮานอยของเราก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ วันนี้ผมให้ไปที่เลข 8 กับเลข 3 นะครับ สายรูด ให้ไปที่เลข 3 30 34 37 80 83 87 3 ตัวนะครับผม 830 ส่วนฮานอยปกติ ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลข 2 กับเลข 4 สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 4 40 41 49 20 24 29 3 ตัว 249 นะครับ นะครับผมท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น VIP กับพัฒนานะครับ VIP ผมให้ไปที่เลข 4 กับเลข 8 สายรูด ให้ไปที่เลข 4 40 46 49 80 86 89 3 ตัวนะครับผมให้ไปที่ 4 8 4 9 นะครับ ส่วนใน นอยพัฒนานะครับ พัฒนาวันนี้ผมให้ไปที่เลข 3 กับเลข 7 สายรูด 3 นะครับ 30 35 38 70 75 78 3 ตัว 7 3 5นะครับผมวันนี้ขอให้เพื่อนๆนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตาม รับชมแนวทางเนาะนะครับแอดขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ กันด้วยนะครับพี่ๆเนาะคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ